สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวอาทิตย์มาเฮือนแม่นะมื้อนี้ มาพร้อมครอบครัวมาเฮ็ดเห็ด
มีบ่าเลย
มาอัดก้อนเห็ด
มีบ่าดังเลย
แม่อิหยังเลยหาอิหยังเลย
แข่งไปยังเอา ดูหนังใหม่เด้ ดูหนัง
อัดให้มันเป็นก้อนแนวนี้ นี่ ก้อนเห็ดนางฟ้า เอาเฟืองเห็ด
เล่นแบบ
เฟืองที่เรา ผสมไว้เรียบร้อยแล้วออกลูก
โอ้ย
เมื่อวานผสมเฟืองไว้เรียบร้อยแล้วนี่ดิ
รบเพื่อ
ผสมห้ำผสมเครื่องปรุงหลายๆอย่าง ขาเสื้อ แล้วก็สิมา อัดเข้านี้ออกมาเป็นก้อนเดียวนั้น
มาเลย ดักกันนะ
นะ
ดักยามือจึง
ไปมาเบิ่งกันเขาเช็ดแนวใด
มือ อย่าบังหัวตาจ้องนะยา
ก่อนอื่นเบิดก็ต้องเอาถุงยางใส่ก่อน
นำก้องตาหน่อย
เอาเจ้าถุงยางใส่นี่ก่อน
ตรงนี้นะนี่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 พวกนี้ลูกมันจะเทียน เออนั่นแหละเออทาง
อัดเขาพอดีเลยถุงยาง
นำที่เตียงไป
เดี๋ยว กันไว้
ต้มได้ปะ
เดี๋ยวเสียเฟืองมาใส่
แล้วลูกแล้วอย่าเล่นเพื่อนไรเด้อลูกเด้อ
แม่
แต่งโตงามเลยเอานั่งนี่นั่งนี่เด้อ
เนี่ยเราต้องมานั่ง
เอาก่อนใหญ่ๆเลยได้
มันหน่อยมันแค่นอน หน่อยเป็นหนึ่ง
นี่ ตำลงลึกๆตำลงแน่นๆตำลงแห้งๆ
เรียบร้อยแล้วได้ไม่ได้
นี่
เรียบร้อยแล้ว พอดี พอดีทำไหนก็
ออกมาเป็นก้อนเดี๋ยวนี้บัดนี้ แล้วก็โหบมา โหบมา ให้มันแน่นๆเด้ แล้วก็เอาข้อใส่ ข้อนี้ครับก็สั่งมาต่างหากอีกซื้อมาต่างหาก บ่เป็น ข้อกระตุกน้ำดื่มได้ ข้อนี้ฮะ ข้อนี้มันมีโรงงานเขาเจ้าผลิตต่างหาก <laughs> นี่ ปิดก่อนเลย ก่อนแล้วก็เอาฟ้ามาปิดนี่ฟ้ามีต่างหาก ฟ้าหัวจุก อันนี้นะเฮ็ดเอานี่เอาย่องผายใส่เอา ปกติมันจะบ่เป็นแนวนี้เลย เบิ่งสิอัพให้ก่อน พอเรื่องฟ้านี่ ปกติมันจะเป็นแบบนี้ มา เป็นแบบนี้ นี่ แต่เขาเอาอันนี้มัน ยัดใส่ซื่อๆเนี่ยย่องผายมันยัดใส่ นี่ อัดไว้บ่ให้น้ำเข้าว่าซะ ถ้าก็เลยมาอัดนี่ แล้วก็เป็ดก้อน
ก่อนบ่
โดย เอาไปไว้เด้อ
เรียนกันบ่
เอาไปเรียกกันอยู่พุ่น เอาใส่หลายๆหรือว่าไง
ยังจำก็ดีอยู่แหละหันเด็กมันก็ได้ จริง เด็กกันก็ลง มันก็บ่เป๊ะเฮ้ย
เอาเริ่มเรียกเริ่มงานเอายังไงนี่ปลายังไงนี่
กินอยู่บ่ลูก กินอยู่บ่
บ่
แม่กินบ่เด้อ
ร้านชายเจ้าปุยา
มาอยู่บ่
มือนะคะไปเลย กินแล้ว เล็บเล็กเลย
เฮ็ดยังอะนะฮะ
ลกยาให้ยา อนามัย
บัดนี้เอาอย่างมาตัดแกก่อน
อ่ะนี่มันก็มอน
นี่มันก็มอน
มวนบ่ เอาอย่าง
มอนมอน
เอาอย่างตัดแกไป แม่เบิ่ง อย่างโอ้ ของแกหน่อย ถ้าหน่อยหน่อยเบิ่งเนี่ยบ่ เนี่ยบ่ของแกหน่อยกูเนี่ยบ่แกหน่อยเอ็ด
โอ้ยงามเนาะ
ว่าตามใจวันนี้ว่าตามใจใจแกต้องเอ็ด
อืม
เยี่ยนกันไปหมดเยอะ วันนี้แกหน่อยจมไหมมันจุก จากแกไป
พอแล้ว
มานี่แกหน่อยจมได้ไหม จม จมเบ็ดเดียวเดียว ผ่อนไปต้อง เอาไปเบิ่งดู มาจม
เอาและเรียนใส่กันเลยลูกคานเถิงค่ะ
อะไร
เออ
เออ
เออเรียกใช้ โอ้เว้าเรื่องน้ำเป๊ปซี่นี่ก็นานเนาะจ้ะเนาะ
แซ่บ
แซ่บบ่
แต่ดี
โอ้แซ่บดีว่าซั่น เจาะอยู่
แต่ดู
โอ้แซ่บอยู่
เอา
เอาพักกินน้ำก่อน จะหน่อยจะสืบต่อ
กินไหมกินไหม
มาใหม่เลี้ยงลงตรงตื่นมาหลงเลยเอาออกหน้ากระเป๋าค่ะ
กระเป๋าก่อนแล้ว
สองคนแม่ลูกกันสิไปใช้นี่ฮะ
ฉันหน่อยกระเป๋าก่อน
ไปใช้หรอกสิพากันไปใช้ห่านี่
สิพากันไปใช้
ป้า ไปเอาหลวง เอาหน่อไม้
เอาดวงเอาหน่อไม้
ไป
รู้จักบ่ล่ะมองไหนเด้
มันมีได้ แค่ไหน
มองนี่บ่
แค่เล่นดู
อันนี้ให้แม่ตายเอาให้ดิ
มันไต่อยู่ในใหม่ มันไต่อยู่ในใหม่อยู่ มันไต่
มานี่
บุญมันไป
เอาไหมลูก
มีแต่ว่าตัวดอกนี่เปิดมันเลยจังเปิดเนาะ
เลย
โอ้มีแต่หมดเลยนี่ มีแต่หมดอันนี้ฮะบ่เป็นอันนี้
เป็น
เป็นยังไงมันมีแต่หมดนี่ฮะ หมดกินเบิดแล้วที่ นี่เป็นนี่ มันเป็นปีกแล้วบ่แห้งอันนี้ฮะมันสิเป็นแมงกะเบือเลย
ใช่ใช่
อันนี้ฮะ เพราะว่าฤดูนี่แม่โลดฤดูนี่ฮะ จนสิเป็นแมงกะเบือโลด เอาออก ดี โอ้ย เอาไปขัวเอาไปขัว
กว่ากิน
โถเอาตัวดวง
ไปเอาอีก
โอเคอ่ะ
เกี่ยวบ่
ใส่ใจกระตัง
โอ้ย
โอ้มันเป็นผักกระบอก
โอ้ยเขาเนี่ยบนนี้อำเบิ่งเว้ย เอาหน่อไม้มาเอาหน่อไม้ลูก
แกแม่รักตัวนี้แกแม่
เอาไปเห็นยังลูกค่ะ
เอาตัวมันสีเหี่ยวบ่ นี่บ่
เนี่ยตอนนี้ก็ได้มันสูง
เอาแหนงมันนำเฮ้ย โอ้ยมันสูงกับป้าไปเห็นใหม่เลย
บ่หานมันต่ำ
เอาตัวใหญ่บ่เอาตัวมันสีเหี่ยวหน่อยๆนี่ โอ้ตัดคุ้ง
เอาสามีบ่ อ้าว
นี่หน่อไม้ หาง่ายๆหาอยู่หลังบ้านเราได้หน่อไม้เฮานี่
ไม่ปลูกไว้
หน่อไม้ปลูกไว้โอ้ยเฮ็ดหยังนะ
เก็บปักมันนี่
เก็บฟัก
เก็บปักอยู่
นี่ ได้อันหนึ่ง
ใช่ค่ะไก่ก่อย
เอาตัวไหนบ่
เอาตัวมันขึ้นก็ได้เฮ้ย โอ้
พัด
เอาเลยปาดเลยหน่อมันใหญ่เลยอันนี้
ว่าไงได้
หน่อไม้เลี้ยงนอก
เดี๋ยวพวกไง
ที่ได้ตลอด
ไปเอาด่วน
แม่เราปลูกไว้แถวนี้นี่แม่นเบิดนี่
อ่ะ
เอาตัดลงมาเลยเฮ้ย ตัดก้านลงไปไหน
หาได้บ่
เพราะว่าใบมันบ่เหลืออะไรนี่
ไว้มันบ่ดีแล้วหรอกนะ
นี่ เอาตัดมาอีกนะ
ตัวนี้ตัวนี้บ่
เอาลุมนี่ มันพี่ลูกนี่เอามาใส่นี่ เอามาที่ เอามาปอกเบิ่งก่อนเอามาปอกเบิ่งก่อน
ว่ามีแค่ไหนบอกเอง
บ่ได้บ่
กระเป๋าแค่ไหนนี่ แค่ไหนบอกเรื่องดู
ฮะ
มาป้าบอกก็หน่อยก็หน่อยบอกมัน บอก แค่ไหนตีด้วยนะไอ้ดวงบอก
โอ้เป็นดวงเลยนี่เป็นตูเลย นี่
มันโตอย่าบอก
เป็นโตแล้ว มันบ่ได้เป็นนอนเป็นโตแหละ
เต้นดึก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 
ไว้
มันสั่นเลยดิ มามีผ้าดิสิปาดหน่อไม้ อันนี้ไปเลยลูกเอาไปนะ
พี่มาพี่มาหาแม่พี่
นี่ไป ไปเอาไปอยู่กับหลวงเจ้า เขาสิปาดหน่อไม้
มายังไพ่
เด็กเน่าหลาย
เน่าบ่
ฉันเอาเบียร์ใหม่ละเพื่อนนั่งไปก่อนนะ
มันเป็น
ไปหาอยู่ซ้าย
หาไก่ไก่หนึ่ง เราไม่พูดมันอย่างเงี้ย
มันเป็นหน้า
มันหาก็เป็นหนัง หาก็เป็นหนอน
เอาน้ำไปจีกิน ไม่ยังไป บ่มีพื้นยาว่าบ่มีพื้นดังไป
มาตอนนั้นคอยสิปาด
รับผิดชอบมัน
กัน โอ้ ไม่แต่นอนไง
เอาบ่
โอ้ปลาโต
ปลาโท
ปลา ว้าวมันมีมันเนี่ยกี่หรอ ว้าว
หักบ่
มันแหน่เดี๋ยวมัน แหน่เดี๋ยวมันเป็นตุ่มหน่อใหม่แบบนี้มันแหน่เดี๋ยวมันเป็นตุ่ม จะได้เราพูดดังไป หัว อยู่ในนี้อยู่ในตีนจับ
นี่ มันยาวๆนี่ เดี๋ยวสิซ้อมออก
เรียบร้อยแล้ว
เราไปเก็บเอาอันนี้ก็ลูก บัดนี้สิพากันไปเก็บเอายานางนะบัดนี้ เดี๋ยวยานางแม่เราก็ปลูกไว้ มี3จุด เราปลูกไว้ มองนี้มองหนึ่งแล้วอยู่เจ้หัวผู้มองหนึ่ง ข้างกำแพง
มีครบจบหมองเดียว พักแยกกันแล้วก็
พักกันเนี้ยเราก็ปลูกไว้อีก แม่บ้านเก็บเอามีแต่ใบอ่อนๆเนาะเนาะ
มัน แกงก็
บางอย่างในดวงกินนี่ ดวงกินมันอยากเบิดเลย
ป๊าป๊าทับ
จับอีหยัง
ตัวนี้
จับอีหยัง
ทับตัวนี้แหละ
แล้วปลูกหมักชีดาอีกได้
เนี่ยเป็นเนี้ย
หมักชีดาหรือว่าฝรั่งเราห่อไว้คักแน่ ห่อใส่ถุงยางต้นน้อยๆหมากไว้เลยสามหมากเลย นี่ สามหมากแล้วชีดาเรา ไปแล้วบ่
พอปะ
มาแล้ว
พ่อเลยที่ หน่อไม้ครับบ่หลาย
ไปไหนเนี่ยกันไหน
ปะ เหมือนเราคนเอาอย่างเด้
เอาหยังเลยฮะ
นะ
เอาไปเฮ็ดหยังล่ะฮะ
ปลูกหมักหมี่ก็มี
ไปทำงานเด็ดเบี้ย
โอ้ทำงานเฮ็ดเวียก
ใจ
คักนะลูกชายกันนะ
เบี้ยเอง ตั้งเอาไว้จ้ะ
แม่บ้านเพิ่นสิจัดการต้มหน่อไม้บัดนี้ ต้มหน่อไม้ไว้ เขาเบื่อได้จะมาเลย
โอ้น่ะ
คักแล้วคักแล้ว
อืม
จะได้ไหมเอ้ย ลวกฮะ
อืม
<laughs> เว้ายัง
ซิมมึงดู
ว่ายัง ฮะ
ซิมมึงดู
ถ้าเจ้าคือผู้ชีพถ้าเจ้าเฮ็ดเอง
พอยังใหม่มาไปซิม
อัน
ก็ยัง นั่นเขายังนะ
อ๋อใส่เห็ดเข็มพอบ่นี่
ดาบนาที
กับกระปูเน่าก็ใส่บ่นี่ ป้าดอกแม่บ้านเฮ็ดจัดเต็มเลย
แบบแต่นะ
อยากบ่
บ่อยาก
ฮะ เอาบ่นี่ใส่ชิม
เบาหน่อยดิ
เป่าบ่
ฟ้าเพชรพ่อ มา
จึงได้ของรู้สึก
อยากจ้างจังหน่อย
ใส่เกลือเด้อ
เกลือบ่
อ่ะ
อ๋อดู เบิ่งอยู่ใกล้ๆอยู่คักๆอยู่หอมบึ้งเลย
หอมหุยหุย
กินไปแล้วนะ
หอมกินกับปูเน่าเด้หอมหึงเลย อ๋อดู
มันมิน
<laughs> คักอีหลี
เฮ็ดหยังล่ะนะ
ปิ้งผักใส่
ปีนผักใส่
หรือว่าผักมะละ มะละขี้นกบ่
แซ่บบ่
ห่วยขมๆกินกับแกงหน่อไม้ แล้วแต่ผู้มักว่าซั่นซะของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มัก
อ๋อ
ปิ้งแบบว่าให้มันยุบลงอะนะ สีใหม่ๆจักหน่อย
บางคนหากะเพราแม่นบ่
แม่นบางคนก็เผาใส่ขี้เถ้าเลยแต่ว่าเราบ่เผา เราสิปิ้งให้มันยุบเอา แบบเดียวกับลวกเลยนะว่าซั่นซะ
ตายเปล่า
แกงใส่เห็ดเข็มใส่กระปูเน่าพร้อมเนาะ
แม่น
ปูดอง อันนี้อีหยังอันนี้
ของเพิ่น
ให้เจ้าดิน
โอ้
ในหมากกะทินลูก
เป็นบักกะทินบ่แม่นในดูดินไปไปลงลงลงไปไปกินอยู่ลุ่มพูไปหาปูหายาพูไป
ไป
ไป นี่เราก็เอาติบเขา ไปยังลูก คนมากินข้าวนำกันเอาพอแม่ เริ่มเปิดเฮ็ดพิธีเลย
เอาพวกเขาลูก
โอ้อยากกินข้าวแห้งแล้วหญ้า
เอาไม่เขาลูก จะนอนกินข้าวบ่อิ่มนะ
เอาเขาอ่ะ
เจ้าข้าวบ่นี่กินข้าวน้ำบ่
เอานั่งดีๆดิค่ะตะหมอบได้บ่
นั่งนี่ลูก
พัดสมาธิได้บ่
ทุกคนมากินข้าวน้ำกันบัดนี้แกงหน่อไม้ใส่กระปู อื้อพอเฮ็ดพอ
บ่พอ
อยากได้ปักเกาหลี
นี่ล้อนะมัน
อ่ะเรียกได้
เขาไปเลยเขาไปเลย
บ่มักบ่หมักเผ็ด
มา
แซ่บไหม
ทำไมตอนไหน
งานก่อน หิวเขานี่
ของมากินแกงหน่อไม้
เขาคำหยาบเลยได้
บัดนี้เฮาก็สิมา ค้นก้อนเฮ็ดนี่แหละ ค้นก้อนเฮ็ดไม่ใช่หม้ออันนี้หม้อเขาสองหน่วยตั้งไว้ หม้อเฮาก็คือกระพุ้ยแหละ ไม่ใช่กระพุ้ยหนึ่งบัดนี้ เกียมหนึ่งนะบัดนี้
ยันหนึ่ง
โดย
โอ้คือว่าอย่างนั้น
ออกลูกออก
โอ้ ว้าวเรือตัง เรือตัง
อันนี้เฮาก็ ห้องคางไว้เรียบร้อยเฮาอย่ามันติดกระพุ้ย อย่าทงยางติดกระพุ้ยกระทงยางเสือเฮ็ดเฮาสิขาด แล้วก็อันนี้เฮาก็ใส่น้ำทั้งลุมและมีลิ้นพร้อมนี่ บอกง่ายๆหนึ่งนะว่าซะหนึ่งเฮาบ่ได้ต้ม เฮาหนึ่ง เลียนลงบัด เลียนเป็นแถวเลย โอ้
ข้าวเยอะ เยอะมีข้าวไม่กินข้าว
เป็นหยังจะบ่มีเขาบ่ไปหาเงินไปซื้อเขา
นี่ ไปถือเอาเลิก เลิกตั้งออกจากยากันเตอร์ โอ้โห โอ้ยนะ ระวังลบปัดไประวัง
นี่แหละซ้ำนี่แหละบัดนี้ใส่เต็มแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่สองอัน บัดนี้ก็สิเอาผ้ายางอัดขึ้น
แม่ดู
ลูกชายก็เกียมพร้อม สิเมื่อบ่ลูก เนี่ย มานั่งท่าอันนี้เต็มที่ถืออยู่ประมาณ120ปลายกว่าก่อน เต็มกว่าผู้นะ120ปลาย120 520ปลายจังหน่อยแหละประมาณนี้แหละ
ได้ตายแล้ว
นี่ ผู้นี่ก็120ปลายนี่ก็120สองผู้นี่ถืออยู่240กว่า5 250นี่แหละประมาณแหละสองผู้
แม่ดูได้ป๊าป๊า
เอาหนึ่ง สีหนึ่งแล้วบัดนี้สิแม่เราสิห่อไว้ แล้วก็หนึ่ง3 ชั่วโมง บางทีก็4 ชั่วโมงแล้วแต่ นี่แบบนี้ถือว่าเรียบร้อยเลยได้นี่แบบแม่เราเห็นนี่เรียบร้อยแล้วนี่มีแต่ว่า จบ แต่หนึ่งอย่างเดียวบัดนี้นะ ดังไฟใส่แล้วก็หนึ่งอย่างเดียวนะ ขอขอบใจหลายๆที่ท่านที่ตามรับชมมาแต่ต้นจนจบเด้อเอามาพอกันใหม่วิดีโอต่อไปทุกคนสำหรับว่าอยากฮู้แบบใดอยากฮู้ขั้นตอนต่อไปก็ติดตามชม คลิปต่อไปเนาะเฮาสิเฮ็ดให้เบิ่งถ้าว่า